ช่วยตอบคำถามฉันที
เอ้ย อ่ะเป็นไงฮะอาที แล้วดูงิ้วครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
สนุกมากเลยครับเถ้าแก่ ได้ดูครั้งแรกก็หลงเสน่ห์เลยครับ
ประจบ
แล้วงิ้วเนี่ย เขาเล่นแต่เฉพาะเรื่องในพงศาวดารเหรอครับ
อืม ไม่ใช่หรอก บางทีเราก็เอานิทานพื้นบ้านมาเล่น บางทีก็เขียนเรื่องขึ้นใหม่ก็มี อืม
พ่อแต่อาเฮียเนี่ยนะแก่เลี้ยวเหลาเหลียว คิดอะไรก็ตัน จะว่าเป็นเรื่องใหม่เนี่ยนะแต่เขาคงเรื่องมันก็ซ้ำแบบเดิมนั่นแหละ คนดูที่เป็นขาประจำก็เลยจับทางเราได้ ดูตอนแรกก็รู้ตอนจบแล้ว
พวกเราอ่ะไม่มีใครมีพรสวรรค์เรื่องคิดขีดเขียนเขียนสักคน ไม่งั้นน่ะก็คงช่วยป้ากับเจกซุนได้ เดี๋ยวลือล่ะ พอจะมีพรสวรรค์กับเขาบ้างไหมอาที
โอ้
อืม
ยเจ๊ ในทีเนี่ยแค่อ่านออกเขียนได้เท่านั้นแหละ ยกของต่อไปอ่ะดีแล้ว
ดูพูดก็เสียหยง ไม่ให้กำลังใจและยังบั่นทอนอีอีก แย่จริงเลยหรือเนี่ย
ว่าลือรีบกลับบ้านเถอะ ลือเพิ่งฟื้นไข้ระวังไข้จะกลับมานะ
โอ้ขอกลับไปพักก่อนนะป๊า
เออไปเถอะ
งั้นเดี๋ยวอัวไปส่งนะ รออัวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเดียว
เฮ้ย
อะไรเหรออาที
เออ ไม่มีอะไรครับอาเจก
ไม่ปาก
โอ้ไปนอนก่อนนะเฮีย
อันนั้น อัวให้ อัวจำได้ว่าตอนเด็กๆหรือชอบกินน้ำตาลปั้น และยิ่งหรือป่วยหรือยิ่งต้องกินให้ได้ อัวก็เลยซื้อมาฝาก
แต่ตอนเนี้ยโอ้ไม่ใช่เด็กแล้วนะเฮีย แต่ยังไงโอ้ก็ขอบใจเฮียนะที่เฮียซื้อมาฝาก
เดี๋ยวอัวเก็บเองครับคุณหยง คุณหยงกลับไปพักผ่อนเถอะดึกแล้ว
ไม่ต้อง ของพวกนี้มีราคาทั้งนั้น เกิดหายไปใครจะรับผิดชอบ
นี่คุณหยง เมื่อไหร่จะเลิกระแวงอัวสักทีนะ
ก็ต่อเมื่อลือลาออกไปนั่นแหละ
สรุปว่าคุณหยงจะประกาศสงครามกับอัวไปตลอดว่างั้นเถอะ
แน่นอน จนกว่าอ้วนเนี่ยจะเฉดหัวลือออกไปจากบ้านได้
ไม่มีเหตุผล
เหตุผลเนี่ยเขามีไว้ใช้กับคนที่หวังดีกับครอบครัวอัวเท่านั้น ส่วนลือไม่ใช่ จะกลับเมื่อไหร่ก็ปิดไฟให้อัวด้วย
กลับมาแล้วเหรอคะ ทำไมวันนี้กลับดึกจังเลย
ผมไปเลี้ยงรับรองพวกตัวแทนของบริษัทเรามานะจ๊ะ พอดีคุยกันเรื่องการตลาดเพลินไปหน่อยก็เลยกลับดึก วันนี้แสดงงิ้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีค่ะ ตอนแรกนึกว่าห่างเวทีไปนานจะไม่เข้าที่เข้าทางซะอีก แต่พอเล่นจริงก็ไม่มีปัญหาค่ะ คุณพงษ์เปลี่ยนน้ำหอมเหรอคะ
เปล่านี่จ๊ะผมก็ใช้กลิ่นเดิม
ไม่ใช่นี่คะ คุณพงษ์ลองดมสิคะ กลิ่นนี้หล่าไม่คุ้นเลย
ไม่นี่จ๊ะก็กลิ่นที่ผมเคยใช้ประจำหลาเป็นหวัดหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะ
งั้นผมไปอาบน้ำก่อนนะ ผมไปทำงานก่อนนะ
เออคุณพงษ์คะ เดี๋ยวค่ะ เห็นม้าบอกว่าอาทิตย์หน้าคุณจะไปเปิดสาขาของบริษัทที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
ครับ
ขอลาตามไปด้วยได้ไหมคะ เขาว่าทะเลที่ภูเก็ตสวยมาก หลาอยากไปเห็นนะคะ
แล้วคุณไม่ต้องเล่นงิ้วเหรอ
กว่าจะถึงอาทิตย์หน้างานก็หมดแล้วล่ะค่ะ หลาไปได้ไม่ติดอะไรหรอกค่ะ
แต่ผมต้องไปทำงานนะไม่สนุกหรอก เอาอย่างนี้ เดี๋ยวไว้เราไปกันเองพ่อแม่ลูก จะได้ไปเที่ยวสบายๆไม่ต้องกังวลเรื่องงาน
แต่
ผมไปก่อนนะ เดี๋ยวผมสาย
อย่าตีโพยตีพายนักเลยว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
แต่เนี่ยมันเขียนตรงทั้งหมดเลย มันต้องใช่แน่ๆเลยพี่เขาถึงได้เปลี่ยนไปอ่ะ
ร้องไห้ทำไม มีอะไรกันเหรอจ๊ะ
ไม่เออไม่มีอะไรค่ะคุณนายเล็ก นางขาวนี่นะคะมันอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วเผอิญชีวิตมันไปตรงกับที่เขาเขียนเอาไว้อะค่ะก็เลยทึกทักเอาว่าผัวมันอาจจะไปมีเมียน้อยนะคะ
แต่มันตรงกับชีวิตหนูเปรียบเลยนะคะ คุณนายเล็ก แรกๆอ่ะ เขาก็ดีกับหนูมาตลอด แต่พอหลังๆอ่ะ หนูจะลางานไปหาเขา เขาอ้างว่าไม่ว่าง ติดแต่งานไม่ว่างสักที หนูว่าเขาต้องมีเมียน้อยแน่ๆเลยค่ะ คุณนายเล็ก
พี่เขาอาจจะไม่ว่างจริงๆก็ได้อย่าเพ้อเจ้อนะนางขาวเอาเรื่องแบบนี้มาพูดให้คุณนายเล็กท่านฟังได้ยังไงมานี่ช่วยฉันเก็บของ
มันเหมือนชีวิตฉันเชียบเลยนะ
เหนื่อยใจ กับความเย็นชา ทุกเวลาที่อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่คนสำคัญจะทำอะไรก็ไม่